สำบายดีพี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวไทยเด้อพี่น้อง ตอนนี้อ้ายบ่าวก็ยังอยู่เมืองไทยอยู่มาเที่ยวเมืองไทยหลายมื้อหลายอาทิตย์แล้ว มื้อนี้นะฮะเว้นจากการเที่ยว หรือว่าเป็นการเที่ยวหรือก็บ่รู้นะ อ้ายเขาเจ้าพาขี่ มาเมือง ทางด่วนพะนะอยากจะเมืองทางด่วนก็เลยบอกให้อ้ายเขาเจ้า พาเพิ่นขึ้นพามาเมือง เบิ่งติล่ะพี่น้องอันนี้คือข้างบนทางด่วนเด้อเราขึ้นมาทางด่วนแล้ว เชื่อแล้วล่ะว่าประเทศไทยรวยอีหลีเบิ่งติล่ะ ป้ายโฆษณาข้างทางอะ บ้านเราเนาะประเทศเมียงลาวเรา เพิ่นยังเอาป้ายนั่นมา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 เฮ็ดโฆษณาอยู่ป้ายพวก คือเขาเอิ้นหยังอะไอ้ผ้ายางผ้าอิหยังอะเออนั่นล่ะแต่ว่าของเมืองไทยเบิ่งติล่ะเพิ่นเอาโทรทัศน์เอา เพิ่นเอาโทรทัศน์ เพิ่นเอา ที วี มาเป็นป้ายโฆษณา สุดยอดบ่ล่ะ นั่นล่ะเห็นบ่ข้างซ้ายมือของ ของของคนเบิ่งอะเนาะเบิ่งเบิ่งช่วยกันเด้อพี่น้องโอ้อันนี้กล้องซูมมาเบิ่งตึกตึกมันใหญ่ <laughs> ก็เลยซูมมาเบิ่งตึกบักใหญ่เลยใต้ตึกอะเห็นบ่ น่ะเป็นจอโทรทัศน์เด้นั่นน่ะ จอโทรทัศน์เออ ป๊าดเปิดไว้หยังมื้อหยังวันน่ะ โอ้ บ่เปลืองไฟเลยเปิดไว้หยังมื้อหยังวันเนาะประเทศไทยเขาคักอีหลีเขาแน่อีหลี ป้ายจราจรก็เป็นแบบดิจิตอลอย่างดีเลยพู้นล่ะเป็นป้ายแสงวึบวับวึบวับ นะฮะแบบเป็นป้ายโทรทัศน์แหมเออสุดยอดอีหลีว่ะบ้านเมืองเขา แล้วก็ข้างบนนี่ แจ้งหูแจ้งตาสะอาดหูสะอาดตานะฮะ รถข้างบนก็มีแต่รถคันงามๆ เบิ่งติล่ะ มีแต่รถคันใหม่ๆงามๆข้างบนน่ะ นะช่อง เส้นทางของเขาช่องจราจรเนาะประเทศไทยก็เอิ้นว่าเอิ้นช่องจราจรเออเป็นรูเป็นปล่องไปเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะฮะบ่มีแบบแซงหน้าแซงหลังเด้เบิ่งติล่ะ เออขนาด ปล่องอะบ้านเรานี่แซงปึดเลยเดะ <laughs> บ้านเพิ่นนี่ค่อยๆไปเนาะค่อยๆไปแล้วก็ เอ่อมีจังหวะก็จั่งแซงอ่าผมเฮ็ดลูกศรให้เบิ่งเห็นบ่เนี่ยป้ายโฆษณาเนี่ยเขาเอาโทรทัศน์ใหญ่อะเฮ็ดป้ายโฆษณาเกิดมาบ่เคยเฮ็ดบ่เคยพ้อแล้วก็เปิดไว้ตลอดเดะป้ายเขาอะเขาบ่ย้านเปลืองไฟเลย บ้านข้อยนะข้อยเปิดโทรทัศน์ไว้นะ เออเปิดไว้เบิ่งซื่อๆอีแม่ก็ยังมาด่าข้อยเดะ <laughs> เออว่ามันเปลืองไฟพะนะเออแต่ว่าบ้านเขานี่ข้างทางอะแจ้งจ่างป่างมาเลยเขาเปิดโทรทัศน์เลย เออเป็นป้ายโฆษณาเขาอะสุดยอดอีหลี บ้านเมืองเขาแล้วก็บ่แม่นโทรทัศน์จอน้อยน้อยเดะโทรทัศน์จอบักใหญ่ โอ้จอส่ำสนามฟุตบอลละมั้งเนี่ยมึงทรงดีนะมึงเนี่ยน่ะเห็นบ่พี่น้อง อันเนี้ยเป็นป้ายโฆษณานี่เป็นป้ายดิจิตอลเดะเนี่ยเป็นป้ายโทรทัศน์เดะเนี่ย สุดยอดบ่ล่ะบ้านเมืองเขาอะ บ้านเมืองเราประเทศลาวก็เนาะก็เบิ่งไว้เป็น เอาไว้ อ่าให้เจ้าเมืองเบิ่งแหน่เด้อผู้ใดเปิดเบิ่งคลิปข้อยเนี่ยนะผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองบ้านเมืองเราอะ เออ มาส่องเบิ่งบ้านเมืองข้างบ้านแหน่พี่น้องเมืองไทยเราอะเออพี่พี่ไทยเนาะพี่ไทย บ้านเราเป็นบ้านพี่บ้านน้องกันนะไทยกับลาวบ้านพี่บ้านน้องกัน เออ อ่า ก็เป็นงึด งึด งึดพี่ไทยเพิ่น งึดเมืองไทย งึดเมืองบางกอกนะ เออ อันนี้คือทางด่วนเนาะ ตอนนี้อยู่คือทางด่วน ตึกทางด่วนนะ ข้างบนนะ ตึกนี่แบบมีแต่แบบสูงสูง แล้วก็ตึกใหญ่ ตึกใหญ่แล้วก็ตึกงามพร้อม เขาก่อได้นะ ก่อได้ขนาด คือสร้างได้จั่งใด ตึกบักใหญ่บักงามอะ สร้างได้จั่งใดอยากงึดคือกัน งึดถนนก็ยังบ่แล้วบ่พอ งึด งึด งึดตึกอีกนะฮะ สิ่ง สิ่งก่อสร้างเมืองไทย เมืองบางกอกนี่ อ่ะ ตอนนี้ข้าน้อยกำลังสิเข้าลอด ลอดใต้สะพานลอย เอ้ย บ่แม่นลอดใต้ทาง เขาเอิ้นหยังวะ ทางไฟฟ้าบ่ รถไฟฟ้าบ่ เออ อันนี้ทางด่วนข้างบน ทางด่วน ไอ้โชเฟอร์บอกทางด่วนนะ ไอ้โชเฟอร์เพิ่นผม เพิ่นกำลังสิพา อ่า ผมเนี่ย อ่า ข้าน้อยเนี่ยไปไอ้ชลบุรีนะ อยากไปเที่ยวชลบุรี ก็เลยเห็น อ่า ทางด่วนบางนาตากว่าซั่นเด้ เออ ชื่อมันน่ะ ชื่อทางด่วนบางนาตาก หม้องนี้คือทางด่วนบางนาตาก จักว่าเพิ่นตากอิหยัง ตากผ้าตากแพรบ่ <laughs> ชื่อ ชื่อทางด่วนบางนาตากว่าซั่น คือฟังผมฟังบ่คักจั่งใด เออ เบิ่งติล่ะพี่น้องทางด่วนเพิ่นสุดยอดบ่ ข้างล่างก็แม่นทางด่วน ข้างบนก็แม่นทางด่วน เออ มันจัก จักว่าจักเลนน่ะ ข้างล่างอะ จักว่าจักเลนน่ะ รถนี่โอ้ แต่ว่าบ่ บ่แน่ใจคือกันว่าเขามีรถชนกันบ่ มีเกิดอุบัติเหตุบ่ก็บ่รู้ แต่ว่าเพิ่นขี่รถอะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีอยู่ ข้างบนนี่ผมงึดอย่างเดียวว่าเขาสร้างได้จั่งใด เขาก่อได้จั่งใด อิฐปูนเบิ่งล่ะ กรวยหน้ากรวยหลัง ซอดหน้าซอดหลัง ข้างบนก็แม่นทาง ข้างล่างก็ทางใหญ่ ข้างมันมันยังมีทางตรงกลางอีกเด้ เออ พี่น้องสังเกตดีๆเด้อ สะพานลอยข้างบนน่ะ สะพานลอยข้างบนคือ คือถนนเด้นั่น ถนนหนทางข้างบนน่ะ มันมีชั้น เออ ข้างล่างก็ใหญ่ ข้างบนก็ใหญ่ ข้างเทิงก็ใหญ่ เสา ต้นเสาสะพานลอยเพิ่น เพิ่น เพิ่นเอาอิหยังก่อครับ โอ้ เพิ่นก่อจักปีวะ เสาเสาหนึ่งเนี่ย เพิ่นคือสิสร้างหลายปีบ่ บ่ บ่แน่ใจคือกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งติล่ะ เป็นคานเนาะ เป็นคาน เป็นเสาปูนแหม เพิ่นก่อได้ก่อคักได้แน่อีหลี ข้อยก็บ่อยากถามโชเฟอร์คักหรอก เพิ่นย้าน ข้อยย้านเพิ่นน่ะ ว่าข้อยบ้านนอก <laughs> ข้อยบ่เคยเห็น ข้อยก็เลยเอามาอัดเสียงเอาเดะนี่ เออ ข้อยถ่ายไว้ ข้อยลักถ่ายไว้เนาะ ข้อยอัดเสียงเอา เออ ข้อยถามชื่ออยู่ว่าถนนนี้เป็นถนนอิหยัง เพิ่นบอกว่าถนนบางนาตากว่าซั้นเดะ กำลังว่าสิถามเพิ่นว่าตากอิหยัง ตากผ้าหรือตากถุง <laughs> ตากเสื้อหรือตากส้ง <laughs> คือตั้งชื่ออิหยังตั้งชื่อแปลกๆบักนาตาก เออ เออ เอาตากก็ตาก มันเป็นแค่ชื่อเนาะ นี่ แต่ว่าเงิด ชื่อผมบ่เงิดดอก ผมเงิดว่าเขาสร้างได้จั่งใดเนี่ย เห็นบ่เนี่ย พี่น้องชาวลาวเรา เบิ่งติล่ะ เออ เห็นบ่ เนี่ยๆๆถนนอีกเส้นหนึ่งเนี่ย สอดตรงกลางอีก นู่นน่ะ สอด สอดไปทางพุ่น เออ ข้างบนก็ยาวอุดหลวดไปทางนี้ เออ ตรงกลาง ตรง อ่า ด้านล่างก็มีนะ สองชั้นสามชั้น ถนนเพิ่นน่ะ บักใหญ่นะฮะ ข้างบนเมื่อกี้ก็ลงมาแล้วล่ะข้างบน แต่ว่าบ่แม่นถนนเส้นนี้ที่ลงมานะ อยากขึ้นไปอยู่แต่ว่าโชเฟอร์เพิ่นบ่พาขึ้นไป เออ อยากขึ้นไปว่าข้างบนมันเป็นจั่งใด แต่ว่าเบิ่งข้างล่างนี่อลังการนะ อลังการมากมาก เสาต้นหนึ่งเนี่ยเพิ่นสร้างได้จั่งใดเนี่ย เอาเพิ่นก่อได้จั่งใด เพิ่นปลูกได้จั่งใดเสาเนี่ย เออ เพิ่นเอาคนหรือว่าเอาอิหยังมาเฮ็ดเนี่ย มนุษย์ต่างดาวช่วยเฮ็ดแม่นบ่เนี่ย <laughs> เอ้ย เกิดมาข้อยก็บ่เคยพบบ่เคยพ้อเนาะ มันใหญ่โพด แปลนเอิดเติด สะอาดหูสะอาดตานะฮะ แต่ว่าบ้านเพิ่นน่ะ คันเปิดมาเบิ่งคลิปผมอะเพิ่นก็สิหัวเราะผมอยู่ดอก <laughs> เอ้า ก็ตามแหล้วเนาะ ผมบ่เคยพ้อเนาะ ถนนมันเป็นจั่งซี้เนาะ ถนนมันใหญ่อลังการ ผมบ่เคยพ้อ มันใหญ่โพดโพ ใหญ่เอาฮ้าย ใหญ่เอาเหลือ ผมก็บ่เคยพ้อ ผมก็ได้แค่ถ่ายรูปเนาะ ผมก็อยากเก็บรูปนี้ไว้โดนโดน ผมก็เลยเอามาลงวิดีโอ ลงคลิปให้เบิ่ง เออ ห่าลางเที่ยผู้หลักผู้ใหญ่ เอ่อ อยู่บ้านเมือง สปป.เราเนาะ ได้มาเบิ่งคลิปนะ นี่ของผมนะฮะ เขาก็สิมีไอเดียช่วย มีความคิดช่วยพัฒนาเมืองลาวเราให้มันเจริญทันโลกทันสมัยเขาเนาะ เห็นแต่เมียน เมืองเพิ่น ไป ไปเที่ยวบ้านเพิ่นก็เห็นแต่ของเพิ่น ของเจ้าของก็ยังเป็นขี้ฝุ่นอยู่ ถนนนั่นน่ะ เออ แถวบ้านนอกอะสิเป็นขี้ฝุ่นอยู่ เบิ่งตึกข้างข้างขวามือนี่ เบิ่ง เอ้ย ซ้ายมือผมนี่ เห็นบ่ ซ้ายมือข้าน้อยนี่ โอ้ จักแม่นสูงจักแม่นเพิ่น เนี่ย ผมท้อ พ้อถนนพ้อทางกวยกันอีกแล้ว เห็นบ่นี่ โค้งโค้งนี่ โอ้ อันนี้เป็นทางโค้งทางกลับรถเด้อ เบิ่งทรงนี่ เออ เบิ่ง เบิ่งไปก็งึดไป เขา เขาเฮ็ดได้จั่งใด เขาสร้างได้จั่งใด เขาปลูกได้จั่งใด ถนนเนี่ย เขาปลูกได้จั่งใด เออ เขาเอาหยังมาปลูก เออ เขาจ้างไผมาเฮ็ด หรือว่าเขาเฮ็ดเอง เออ ผู้ใด อ่า พี่น้องชาวลาวเราคันรู้จักว่าเขาสร้างได้จั่งใด คอมเมนต์แหน่เด้อ หรือว่าคลิปนี้บ่แน่ใจว่ามันสิไปฮอดไสนะ หรือว่าคนไทยสิได้เบิ่งบ่นะคลิปนี้นะ คันมาเบิ่งจุดฮอดจังหวะนี้นี่ ช่วยบอกผมแหน่ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ คันพิมพ์ลาวบ่ได้นะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ พิมพ์มาบอกผมแหน่ว่าเขาสร้างได้จั่งใด เขาปลูกได้จั่งใด ปลูกเสาต้นสะพานลอยเนี่ย เขาปลูกได้จั่งใด เขาเอาอิหยังปลูก เขาปลูกจักปีนะ เขาก่ออิฐจั่งใด เออ เขาเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดได้คักเฮ็ดได้แหน่แท้ ตอนเฮ็ดนั่นน่ะเป็นจั่งใด เขาเอาเครื่องไม้เครื่องมือหยังมาเฮ็ด เออ เขาจ้างมนุษย์ต่างดาวเฮ็ดบ่ <laughs> เออผมก็อ่านเดาไปนั่นล่ะมั่วๆไปนั่นล่ะเกิดมาผมบ่เคยเห็นมั้งพี่นะใหญ่กว่าเรือนอีกอะใหญ่กว่าเรือนผมอีกเออสะพานลอยทางด่วนแหมจั่งใดไปใหญ่เอาโพดเอาโพแท้เออโอ๊ยว่ามันโลกจินตนาการว่ามันโลกว่าผมหลุดออกมาจากโลกตึกก็ตึกใหญ่เห็นบ่ผมซูมให้เบิ่งนี่ตึกตึกบักใหญ่เอ้ยเอาให้เอาโพโอ้ยงึดงึดเขาเจ้าเขาเจ้าพัฒนาเออเขาเจ้าสร้างบ้านเราเมืองเราเฮ็ดหยังอยู่น้อชาวลาวเนาะตอนเนี้ยเงินกีบบ้านเรานะบาทหนึ่งของไทยเนี่ยแลกเงินเราเนี่ยได้ห้าร้อยสิบ่หกสิบแล้วบ่ตอนเนี้ยหนึ่งบาทเท่ากับห้าร้อยหกสิบกีบเออเอาเอาเข้าไปซุมเออนักการเมืองโกงกินกันเอาเฮ็ดเข้าไปเอาก็บ่อยากเว้าดอกโทษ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 สิลบทันบ่น้อรีบนี่เอากลับมาทางด่วนเอากลับมาทางด่วนเศรษฐกิจผมก็บ่อยากเว้าดอกกลับมาทางด่วนเราเว้าเรื่องทางด่วนเราจะไปเว้าเรื่องอื่นอ่ะอันนี้คือเป็นไก่ที่สุดทางละมั้งนี่มันคือบ่แน่ใจนะแยงยาวออกอยู่ฮอดสิฮอดชลบุรียามใดบุก็บ่รู้คือกันเออขับไปตื่นตาตื่นใจไปเออโอ้ยตื่นตาตื่นใจแรงมาเที่ยวรอบนี้นี่แบบคุ้มอีหลีมาเที่ยวรอบนี้เนี่ยถึงเสียเงินหลายก็บ่เป็นหยังดอกก็ได้เปิดหูเปิดตาแล้วก็ได้บันทึกได้ถ่ายวิดีโอไว้ห่าลางเที่ยผู้ใดมาเบิ่งวิดีโอผมนะคนคนอ่าพี่น้องชาวลาวเราเนาะได้มาเบิ่งวิดีโอผมเออหัวหน้าเมืองเออได้มาเบิ่งวิดีโอผมนะฮะก็สิได้ไปครุ่นคิดอยู่เด้อให้พัฒนาประเทศเราเนี่ยเบิ่งประเทศอื่นอื่นนะฮะเบิ่งเป็นตัวอย่างเพื่อจะเอามาไปมาเฮ็ดให้ประเทศเราเนี่ยเจริญนะฮะเจริญเดี๋ยวผมสิไปหาคำตอบมาให้อยู่ว่าเฮ็ดเป็นจั่งใดคนไทยเขาคือจั่งรวยแท้นะถนนหนทางเนี่ยเป็นจั่งซี้เนี่ยหนึ่งล่ะเขาต้องรวยแท้เขาถึงเขาจึงเฮ็ดได้นะคนไทยเขาต้องรวยแหละเขาจึงเฮ็ดได้นะครับแล้วก็ในถนนเนี่ยก็มีแต่รถคันงามงามแล่นนั่นน่ะมีแต่รถคันงามงามมีแต่รถคันใหม่ใหม่แล่นน่ะเออรถเก่าเก่าบ่ค่อยเห็นปานใดเออเห็นอยู่นี่คันหนึ่งบัดนี้ <laughs> เอออันนี้รถขนของมั้งนี่รถอืมแต่ว่าเป็นที่เป็นรถรถคันเหลี่ยมๆคันงามๆน่ะมีแต่รถราคาแพงๆเดะรถอยู่ในเมืองไทยนะเบิ่งติล่ะเนี่ยรถเอออ่าเดี๋ยวอันนี้เอาอันนี้คลิปคือเดินย่างช้าแต่ว่าผมถ่ายผมกดหยังผิดน้อนี่เออถ่ายชะลอรถบ่นี่นั่นล่ะ แต่ว่าก็ โอ้ งึด งึดประเทศไทยเพิ่นสร้างทางด่วนใช้ได้อีหลี เอ้า คันผู้ใดอยาก อ่า ได้เบิ่งคลิปนี้เด้อ ช่วยเบิก เบิกเนตรให้ผมแหน่ ช่วยเปิดเนตรให้ผมแหน่ เปิด ที่ อ่า เขาเอิ้นหยังวะ ช่วยให้ความรู้ผมแหน่ ผมอะอยู่บ้านป่าเมียง อ่า อยู่บ้านป่าเนาะ มีแต่ป่ามีแต่เขา ประเทศ อ่า มีแต่ไร่นา มีแต่ทุ่งนา ดำนา เออ บ่ได้มาจั่งซี้จักเที่ยดอก เนี่ยได้มาเมืองไทยเที่ยหนึ่งนี่ก็เห็นอิหยังแปลกหูแปลกตาก็อยากอัด อัดวิดีโอไว้ เพื่อสิเอาไปเบิ่ง สิเอาไปให้ลูกให้หลานเบิ่งในอนาคต เก็บไว้นะฮะ ก็ย้านโทรศัพท์มันเสีย ก็ย้านโทรศัพท์มันหาย ก็เลยเอาลง YouTube ไว้ เออ เวลาหน้าไปค้นช่องก็สิได้เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งว่าไอ้ เออ เนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเที่ยวเมืองไทย ได้มาเห็นสะพานลอยเพิ่น ได้มาเห็นสะพานลอยใหญ่เพิ่น ถนน เออ ถนนชื่อหยังวะ เดี๋ยว เดี๋ยวโชเฟอร์เพิ่นบอก ถนนบางนาตาก เออ บางนาตากส่ง <laughs> โอ้ย คันผมเอิ้นชื่อผิดก็อย่าสว่ากันเด้อ ผมฟังบ่คักว่าถนนชื่อว่าถนนอิหยัง ไอ้โชเฟอร์เพิ่นว่าถนนบางนาตากว่าซั้นเดะ ตากส่งตากเสียก็บ่รู้คือกันนะ เออ เอิ้นชื่อถูกบ่รู้ <laughs> คัน คันเอิ้นชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ผู้ใดอะอย่าตะเครียดให้กันเด้อ ผมฟังบ่คักมื้อนั้น มันเสียงเพลงในรถมันก็สิมีเสียงดังน้อยๆเนาะ บัดทีนี้ผมก็ย้านเพิ่นว่าผมน่ะบ้านนอกเนาะ เออ ผมก็อ้ายอ้าย อันถนนนี่เขาเอิ้นมี มันมี มันมีชื่อบ่ เออ มันมีชื่อบ่ เพิ่นบอกว่าถนนบางนาตาก ว่าซั้นเดะ ผมก็คิดจากหัวในใจ เอ้า บางนาตาก ตากอิหยังวะ ตากเสื้อตากผ้าบ่ เอ้า เท่านี้ละพี่น้อง สำบายดี เจอกันคลิปใหม่